55 เขาอยากรู้ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม x y z ก็คือสามเหลี่ยมอันนี้ จากตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า A เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ B ก็เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ แล้วเขาก็ให้รัศมีมาเนาะก็คือมี 7 หน่วยนะครับ ก็แสดงว่าตรงนี้ 7 หน่วย ตรงนี้ก็ 7 เนาะรัศมี แล้วตรง B เนี่ยก็ 4 หน่วยนะครับเขาให้มาปุ๊บนี่เราก็เติม 4 เพราะฉะนั้นเราก็จะหาความยาวเส้นข้างล่างได้แล้วเนาะความยาวเส้นข้างล่างเนี่ยก็จะได้เป็น 14 บวก 8 ก็ได้ 22 ทั้งหมดเนี่ยยาว 22 อ่ะเรียบร้อย ต่อมาเขาบอกว่า MAX เนี่ย 90 องศา MAX ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยตั้งฉากโจทย์บอกเองเนาะสองเส้นนี้เนี่ยเป็นรัศมีของวงกลมถูกไหมเขายาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ตรงนี้ 90 ตรงนี้จะได้ 45 อัตโนมัติเนาะถ้าเกิดเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีมุมฉากอ่ะอันนี้ก็ทำทำนองเดียวกัน เขาบอกว่าตรงนี้ 90 ตรงนี้ก็เลยได้ 45 เช่นเดียวกัน ให้สังเกตสามเหลี่ยมรูปใหญ่เนาะสามเหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ยมีมุม 45 2 อัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็บังคับว่าต้องเป็น 90 ถ้าสามเหลี่ยมเป็นมุมฉากเนี่ย เราก็ใช้ตรีโกณได้ถูกไหมอันนี้ 45 อันนี้ 90 ใช้ตรีโกณเราอยากรู้เส้น yz ถูกไหม yz เราก็หายังไง ก็เป็น sin 45 เนาะเราก็ใช้สูตรนี้เลย sin 45 เท่ากับข้ามฉาก ข้ามก็คือเส้นนี้ yz ฉากก็คือเส้นข้างล่างก็คือ 22 ก็จะหาความยาว yz เนาะ yz ส่วน 22 sin 45 ได้ รูท2ส่วน 2 เท่ากับ yz ส่วน 22 ย้าย 22 ไปคูณ ก็ตัดกันก็เหลือ 11 รูท2เนาะ อันนี้ก็ได้เป็น 11 รูท2เท่ากับ yz อ่ะ เรียบร้อยละ ลืมบอกเนาะ ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มุม 45 เท่ากัน 2 เส้นนี้เขาก็เท่ากัน เราได้เส้นนี้ 11 รูท2เส้นนี้ก็ 11 รูท2อ่ะ ได้มาทั้งคู่แล้วเนาะ นี่ครบ 3 ด้านแล้วก็คือมี 11 รูท2บวก 11 รูท2ก็ได้ 22 รูท2ไปบวกเส้นข้างล่างก็คือ 22อ่ะ เพราะฉะนั้นครูสรุปคำตอบเลยเนาะ ได้ 22 รูท2ไปบวกกับ 22จึ๊บ ได้แล้วก็ไปดูตัวเลือกเนาะก็ตรงกับตัวเลือกที่ 1 นั่นเอง